สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะ มื้อนี้ล็อคกิ๊ก เดี๋ยวตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีของ แม่มารวยเนาะ แม่มารวยลุงส่ง สำหรับของแม่มารวยเพิ่นก็เข้าไปเต็มๆนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเข้าตัวเน้น แล้วก็ตัวกลับเนาะจับคู่ เป็นตัวกลับทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เลขออก26กับ96เพิ่นให้มา62กับ69เนาะ เอาทั้งบนทั้งล่างสำหรับของแม่มารวยอ่ะในคลิปนี้ก็จะมีของแม่มารวยลุงส่ง เซียนหนุ่ม เซียนซุมแล้วก็ซองสุวรรณเนาะในคลิปนี้มีหาเซียนเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของ วันศุกร์เนาะค่ะวันศุกร์ที่6ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทางหาเซียนก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นของแม่มารวยลุงส่งเซียนหนุ่มเซียนซุมแล้วก็ซองสุวรรณนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC แฟนคลับเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะเลขทุกตัวเหมือนเดิมคือเก่าถ้าบ่เข้าบ่ปังเราก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ของแม่มารวยเนาะ เอามาเบิ่ง ของเพิ่นเข้าไปมีผู้ใดตามของเพิ่นบ่ เมื่อวานนี้ลงไปช่วงท้ายท้ายๆเนาะค่ะ เข้าตัวเน้นเนาะ สำหรับของแม่มารวย เข้าไปที่ตัวเน้นแต่เป็นออกเป็นตัวกลับเนาะค่ะออก662แล้วก็96ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสายวิ่งสายรูด ก็คงจะบ่พลาดแต่ว่าต้องกลับเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาจับคู่ที่69แล้วก็ตัวเน้นที่62เข้าไปทั้งบนทั้งล่าง ดีใจนำค่ะถ้าผู้ใดตามของแม่มารวยแล้วก็ กราบขอบพระคุณแม่มารวยที่ให้แนวทางดีๆมานะคะกราบขอบคุณในไลน์อ่ะมาเบิ่งต่องวดของแม่มารวยให้มาต่องวด ของแม่มารวยให้มาต่องวดค่ะงวดนี้ เด่นที่2กับ3ค่ะ วิ่งรูดเด่นที่2กับ3 2ตัวมี25 24 27 28 29 35 34 37 38 39เน้นที่34 38แล้วก็28ค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวจอเลข2ตัวของแม่มารวยเนาะ ตัวเน้นก็อย่าลืมไปกลับแล้วกันเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง ของแม่มารวย แคปหน้าจอผู้ใดจะไปต่อ ขอให้ปังต่องวดติดต่อกันเนาะสำหรับของแม่มารวย กราบขอบพระคุณแม่มารวยอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้แนวทาง ดีๆปังๆทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้ งวดนี้ไปต่อเอาใหม่ตามต่อตามติดพร้อม สำหรับวิ่งรูด2กับ3เนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะอีก2กับ3เด่นที่2กับ3 2ตัวเน้นที่34 28แล้วก็38ค่ะของแม่มารวย แคปหน้าจอ ต่อของลุงทรงค่ะของลุงทรง งวดนี้2ตัวจับคู่ให้ไม่ผ่านบ่เขาเนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูด มาค่ะยังมาอยู่ ยังมาให้เห็น แต่ยังถือว่าเดินดีเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไป ทั้งเลขติดนะคะเลขติดเลขวิ่ง แล้วก็จับคู่เนาะจับคู่ให้ งวดนี้ เอาไปสายวิ่งสายรูดนะคะ ให้59ออก69 96เนาะ ไปแต้มหนึ่งสำหรับของลุงทรงไปต่อกับแนวทางใหม่เนาะเพิ่นให้มาแล้ว ต่องวดติดตามตามต่อ ของลุงทรงลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มางวดนี้เด่นที่2กับ9ค่ะเด่นที่2กับ9เลขติดงวดนี้มี4กับ5เนาะติด4กับ5จับ ที่จริงมันก็จับคู่ให้อยู่แล้วเนาะแต่ลองติด กันไว้ เลขติดเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่แล้วนะคะ2ตัวนะคะ2ตัวมี24 25 94 95เน้นที่24กับ94ค่ะสำหรับเลข2ตัวตัวเน้นเนาะ3ตัว3หางมี624 694 652เน้นทุกตัวเนาะสำหรับเลข3ตัวของเพิ่น ของลุงทรง ขอบพระคุณลุงทรงอีกครั้งเหมือนกันค่ะที่ให้แนวทางต่อเนื่องต่องวดมา ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาเนาะเดี๋ยว รัฐบาลไทยเรากี่ก็ยังทันได้ลงอยู่ได้แนวทางมาแล้ว ยังหาจังหวะอยู่ค่ะ ลาวพัฒนาไปก่อนไปต่อ วิ่งรูดนะคะเด่นที่2กับ9 2ตัวเน้นที่24กับ94เนาะ3ตัวเพิ่นก็เน้นทั้ง624 694แล้วก็652สำหรับของลุงทรง มาต่อของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มหลุดเนาะ ไปบ่ฮอดสำหรับให้59ออก69เนาะตัวกลับ ไปต่อไปใหม่ค่ะตามต่อ ผู้ใดที่เป็น FC แฟนคลับตัวยง รักเดียวใจเดียวไปต่อบ่รอช้า ตามจนกว่าสิออกพู้นละเนาะผู้ลางคนว่า <laughs> ต้องขออภัยหลายๆถ้าสมมุติตัวเลขแนวทางบ่เข้าเนาะขออภัยแทนเซียนๆแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ต่องวดนะคะของลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มวิ่งรูดงวดนี้ งวดนี้เด่นที่5นะคะ เด่นที่5รอง4เนาะ สองตัวมี49 41 42 59 51 52เน้นที่59 52แล้วก็42ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหางเนาะ เบิ้ล44กับ55สามตัวสามหางมี459 454 542เน้นที่459ค่ะสำหรับเลขสามตัวของเซียนหนุ่ม เด่นที่5สองตัวเน้นที่59 42แล้วก็52สามตัวเน้นที่459ค่ะ ของเซียนหนุ่ม แคปหน้าจอ ไปต่อของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่ม เซียนซุ่มหลุดไปเนาะ ให้36ออก26นะคะ หลุดไปหนึ่งแต้ม งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาสายวิ่งรูดเนาะ วิ่ง รูด3งวดนี้หลุดไปต่อค่ะ ไปต่อแนวทางใหม่ลาวพัฒนาวิ่งรูดของเซียนซุ่มนะคะ4กับ5ค่ะ เด่นที่4กับ5สองตัว4มี46 47 56 57เน้นที่46กับ56เบิ้ล44กับ55สามตัวสามหางมี454 456 457เน้นที่456ค่ะ เลขสามตัวของเซียนซุ่ม เด่นที่4กับ5สองตัวเน้นที่46 56สามตัวเน้นที่456แคปหน้าจอ46กับ56นะ เซียนซุ่ม ไปต่อของซองสุวรรณค่ะ ของซองสุวรรณ ซองสุวรรณกะหลุดเนาะ59นี่มาชนกันหลายเนาะค่ะ มาชนกันหลาย เลขออก69เนาะพลาดไปแต้มเดียวหลุดไปแต้มเดียวกับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไปที่31เนาะค่ะ31แบบบ่ต้องกลับจับคู่เขาเนาะ งวดนี้หลุดไปบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปใหม่ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดวิ่งรูดวันนี้ซองสุวรรณให้มามี เด่นที่5กับ3ค่ะ เด่นที่5รองที่3สองตัวเน้นที่สองตัวมี39 59 31 51 เน้นที่59กับ51ค่ะ เลขสองตัว เบิ้ล33กับ55สามตัวสามหางมี359 351 331เน้นที่359กับ351ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสามตัวของซองสุวรรณนะคะ เด่นที่3ค่ะสำหรับเลขวิ่งเลขรูด เด่นที่3สองตัวเน้นที่59กับ51สามตัวเน้นที่359กับ351ค่ะ ของซองสุวรรณ แอปเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางสำหรับคลิปนี้เนาะคะเรากี้ก็ขอให้ FC มันมาในเฮงปังๆต่องวด มักเส้นใดจัดเส้นนั้นเนาะสำหรับในคลิปนี้กับ5เซียนกราบขอบพระคุณหลายๆกับตัวเลขแนวทางที่ให้มาวางทางช่อง สำหรับคลิปหน้าถ้ารอเบิ่งว่าสิเป็นของเซียนใดเนาะผู้ใดให้มาก่อนเรากี้ก็สิพาลงให้เพราะว่ามันก็เข้าไปหลายเซียนอยู่เนาะแล้วก็ เซียนเพิ่นก็คงจะเฮ็ดแนวทางแบบเน้นๆเนาะค่ะเพราะว่าเข้าไปแล้วก็อยากให้เขาต่องวดสำหรับคลิปนี้ ให้โชคดีมีชัยในต่องวดของวันศุกร์เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ